แควศรีนครินทร์นะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีหมานอนอยู่นะครับตอนนี้อยู่ที่จอดรถชั้น A นะครับ 1A แล้วครับ ใช่ครับชั้น เรียกว่าชั้น 1มั้ง ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงนี้
เนี่ยซ้ายนี่เนาะ เดี๋ยวเข้าซอยนี่ซ้ายนี่นี่ไหม
ตรงนี้เหรอ รอสักครู่นะครับ โอเคครับเรากลับไปไลฟ์สดเหมือนเดิมแล้วครับ
ล้างมือยัง
ล้างมือแล้วครับ โน่นไงบันไดเลื่อน นี่ชั้นอะไรอ่ะ ถ้าเราจะดูชั้นเราต้องดูที่บันไดเลื่อนนะออกมา เราไปซื้อคีย์บอร์ดกันนะครับ คน นี่เราอยู่ชั้นหนึ่งจะขึ้นชั้นสองนะครับ เริ่มหนาวๆนิดนึงนะ นะหนาว
ไม่ได้เอาเสื้อมาใส่
เย็นเฉียบเลย
ไว้ก็เอาเสื้อสีแดง
ร้านหน้าอยู่ตรงนี้นะแบบ มาเร็วมาเร็ว เราฝั่งนี้อยู่แล้ว ใช่ เฮ้ย
วันหลังจะขอชวนคุณยายมาเดินบ้างนะเดิน
ไหนอะ
กีตาร์เยอะ
เฮ้ยใช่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  ใช่
ๆอะไรล่ะ
ใช่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น Music Arm โทรดูโทร ไปเร็วมาเร็วตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวเจอตรงนู้นนะ Music Arm หยิบอี
สวัสดีครับ เลย อ่า สวัสดีครับ เราให้ดูตัวนี้ อันที่ไม่แปล เป็นแบบพับครับ
โอ้โหยังยาว
มันจะเป็นตัวเหล็กนะ
แม็กแม็ก
ระวังนะครับระวัง
แม็กแม็กแม็กระวังลูกแม็กแม็กแม็กไม่ได้
<laughs>
มันสามารถปรับเสียงได้ไหมครับ
ปรับได้ครับแต่ว่าถ้าเราใช้แบบเหมือนใช้งานส่วนใหญ่การแนะนำให้ใช้เป็นเสียงเปียโนอย่างเดียวครับเราจะได้แบบจำเรื่องของโน้ตเสียงเปียโนได้ด้วยใช่จำได้ใช้งานได้ แต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเล็กนะ เดี๋ยวจะมีรุ่นที่ให้ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกแล้วก็เสียงก็โอเคขึ้น
แต่อันนี้เสียงก็โอเคเนาะ
ก็เพราะว่า
แล้วอันนี้สมมติว่าอัดเสียงหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
พอใช้งานได้ เสียงยังครับรุ่นนี้ยัง
ก็คือเล่นได้อย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ครับเล่นได้อย่างเดียวเลย
อ๋อเล่นได้อย่างเดียว แต่เสียงมันว่าโอเคอยู่นะใช้ได้อยู่
ใช่พอใช้งานได้ครับเอาไว้
เพราะจริงเราก็แค่เพิ่งเริ่มเรียน
กากาอากาศผ่านมือถือสิเออ
อ๋อก็ได้อยู่ไหม
เอาไว้ซ้อมไว้อะไรได้ครับ
แล้วมันปรับความเบาดังอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
ยังไม่ได้ครับลูกค้าเพราะว่าตัวของเขาเองนะเขาสามารถเล่นเป็น dynamic ได้ก็คือเล่นเบาเล่นดังเล่นนี้ได้
อ๋อก็คือถ้าเรากดเบาเสียงมันก็เบาอย่างนี้อ๋อก็โอเค
ใช่ครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้แบบ smooth เหมือนตัวที่ใหญ่ขึ้นใช่ครับเพราะว่าด้วยราคาที่แบบมันไม่ได้แบบแรงมากครับมันก็จะแบบเอาไว้แบบเหมือนซ้อมเจตนาเขาคือการซ้อม
เออ เออโอ้ยแม็กแม็กแม็ก
สามารถจะ
แล้วตัวเท่าไหร่นะ
สักครู่นะครับเราเช็คราคา
ไม่ใจเย็นๆใจเย็น
รอนะครับ
ลงพับพับพับก่อนนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวผมครับ
แต่ตัวนี้มันพับได้นะครับลูกค้าอาจจะแบบพับ เบาๆแบบเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่า
ต้องเบาๆนะลูก
ใช่เพราะมันจะมันตัวมันใหญ่ด้วยครับมันก็จะมีน้ำหนักหน่อย
เรากลัวจะพังกัน
อาจจะทำให้หักได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะใจเย็น
ถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ที่5,900
อ๋อ5,900
ใช่แต่ถ้าเป็นตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยจะอยู่ที่ประมาณ8,900แต่ว่าเสียงจะดีกว่าตัวนี้เยอะเลยครับ แต่ราคามันจะขยับไปหน่อย เสียงมันก็พอเสียงดีขึ้นมันก็จะจดน้องก็จะคนเล่นนะครับก็จะจดจำเรื่องของเสียงได้ดีกว่า แบตเตอรี่
แล้วอย่างอันนี้อย่างเงี้ย8,900นี่คือ
อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดเลยครับก็คือมันจะสั้นกว่า
อ๋อแต่มันไม่ถึง88
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวถามนิดนึงค่ะ
เนี่ยก็คือตัว
แม็ก ถ้า 88 คีย์มันราคาประมาณ5-6
พูดถึง
พันนี่มันมีแบบ ตัวอื่นให้ดูเทียบกันไหมคะว่า
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีครับราคาก็คือเราจะแบ่งไว้เป็นแบบเรื่องของ rate ราคาอยู่นิดหน่อยครับอย่างเช่นแบบ ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่นนี้ที่พับได้ครับขยับมาก็จะเป็นรุ่นนี้เลยที่ใหญ่ขึ้นราคาก็จะ8,000กว่าบาทนะครับ
หรืออันนี้ก็พอ
อันนี้ก็
แต่มามาก็ว่าอันนี้ก็เสียงก็ได้อยู่นะเพราะจริงน้องก็เพิ่งเริ่ม
ครับ
แต่
เรียน
ผมว่านี้ขี้เหร่กว่านี้
<laughs> นี่เดี๋ยวเถอะ
ผมแคร์แต่เรื่องความสวย แต่แต่รู้เปล่าผมไม่แคร์เรื่องราคาเลย
เอา แต่อันนี้แม็กโอเคอยู่ใช่ไหม
โอเค
แล้วนี่มีส่วนลดอะไรอีกไหมคะ
<laughs> ยังครับในราคานี้แล้วครับ
<laughs>
เอาไว้ซ้อมได้สบายๆครับ
เอานี้ไหม
โอเคครับเอาเลยเอาเลย
เอานี้เลยนะ
โอเคครับเอา
ไม่ดูตัวอื่นเทียบแล้วนะ
แล้วก็มีตัวอื่นไหมครับ
มีครับก็คือตัวนี้ครับที่ขยับมาหน่อย
แต่ผมจะขอลองดูก่อนได้ไหมครับ
ลอง ได้ลองฟังเสียงดูไหม
โถแต่ว่าป๊าป๊าไม่ให้ซื้อมันแพงไปไม่ต้องดูหรอก
จะขอลอง ถ้างั้นซื้อนี้เลยเพราะว่านู้นก็ขี้เหร่กว่าอยู่แล้ว
โอเค
มี ดูพูดจา เจ้าคนนี้นี่ เดี๋ยวนะ
ก็ถ้าน้องสนใจเป็นรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นนี้ก็ได้เพราะว่าตัวนี้ราคามันอาจจะขยับขึ้นมาหน่อยอาจจะแพง
เพราะว่าคุณพ่อเขาบอกว่าให้น้องเล่นอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ตัวต่อไปค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนกับ
ปกติแล้วถ้าเราเริ่มจากพวกนี้มันเป็นรุ่นเริ่มต้น standard แล้วครับก็เวลาเราจะขยับไปจริงอาจจะเป็นแบบรุ่นที่อยู่ แต่แค่แบบว่าแบบเราจะอยากเริ่มต้นที่เท่าไหร่แค่นั้นเองครับ
แล้วอันนี้มันคือไปวางที่โต๊ะแบบนี้ก็ได้เลยไม่ต้องขนาดว่าซื้อโต๊ะก็ได้
โต๊ะคอมก็ได้โต๊ะทำงานก็ได้
เดี๋ยวทำอย่างนี้นะคะแล้วอันนี้มันคือคีย์บอร์ดหรือเปียโนไฟฟ้าหรือยังไงมันต่างกันยังไงอะไรเงี้ย
มัน คือถ้าตามชื่อของเขาอะตามจุดประสงค์การใช้งานของเขาคือเปียโน
อ๋อ
ใช่ครับก็คือ88คีย์ครับ
อ
เปียโนเขาจะมีอยู่ 88คีย์ส่วน
ื ม
เป็นคีย์บอร์ดครับเขาจะมีอยู่ประมาณ61คีย์เป็นหลัก
อ๋อ
แล้วก็เรื่องของน้ำหนักลิ่มครับเขาจะไม่มีเลยเขาจะเบามากเพื่อให้การใช้งานแบบไวขึ้นแต่เปียโนครับเราจะเล่นแบบเยอะหน่อย ไม่อะไรแบบนี้มาก
อ๋อเข้าใจแล้วเขาคุณครูเขาสั่งมาว่าต้อง88นะแม่ก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันมีอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้เนี่ยตัวนี้
แม่มา
ขอลองดูหน่อย
อันนี้น้องลองนั่งได้ไหม
ลองนั่งได้ครับแต่คงตีไม่ได้ครับมันมีปัญหา
ไม่อย่าเพิ่งตีนะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
นั่งเล่นเฉยๆนะ
ไม่มีเสียง
แล้วมีพวกแบบพาสเทลรูปประมาณ6,000
อ่า จริงๆ
<laughs>
ไม่มีอะไร
อันนี้ดีกว่า
ใช่ครับอาจจะได้เรื่องของแบบหน้าตาเขาทันสมัยแต่ว่า
ถ้าเสียงอันนี้น่าจะโอเคกว่า
ใช่ครับแล้วก็ตัว เปลี่ยนสีตัว เร็วก็จะก็ดังก็จริงครับแต่ว่าเสียงที่ได้แบบในเรื่องของ ถ้าแบบเรา ประหยัดน้ำมัน
เออ
อันนี้คือแบบว่าใช้เป็นโนหนักหนักเบาอะไรได้
ใช่แต่มันไม่ได้แบบเป็น เพราะว่า คีย์บอร์ดตัวอื่น ราคา
ก็ประมาณเนี้ยให้ feel ประมาณเนี้ย แม่กำลังจะดูว่าเอ๊ะถ้ามันปรับเสียง
อามาครับ อามา อามา
แม่แม่ไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมันหล่นลงมาลูกมานี่
จึงจึง
แม่ไม่ดื้อนะ
เคส เอาเลยเอาเลย
อ่ะงั้นมาเอานี่แหละ เอานี่ นี่ไงพี่ได้โชว์ให้ดูละอ่า
นะได้ไหมพอได้ไหม
แล้วก็ขอดีด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
อ่ะงั้นเอานี้เนาะเอาแล้วนะจ่ายตังค์แล้วนะ ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ
โอเคโอเคเอาเลยเอาเลย
รบกวนน้อง แจ้งไลน์นะครับแล้วก็ชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็
เอ้าลืมไปแม่แม่มา add ไลน์เราก็ได้มากินมาใช้
add ไลน์ตรงนี้ได้เลยครับตรงนี้ก็ได้นี่สแกนตรงนี้ก็ได้
อันนี้ก็จะมีพวกปุ่ม พวกนี้ด้วยนะครับ แต่พวกนี้ไม่ซื้อครับจะซื้อแค่ไอคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้ก็ JBL รอก่อนหน้ามา
เอาเลยครับ12 สาย
เดี๋ยวเรื่องที่ตามมา
ก็เล่นเปียโนไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
อะไรนะ
กด record ไหม
สว จะวุ่นวาย แต่ตอนนั้นเคยลองพูด ติดใจ เขาซื้อเลย
ก็
แต่พ่อเขาก็เขาก็ยังไม่แพง แต่เคบอกเดี๋ยวรอดูเขามีเองก็มีหลัง ตอนนั้นเขาซื้อตัวหลักหมื่นพ่อเขาไม่บอก เขา search เองเขารู้สึกว่าเขาก็โทรหาร้านต่างๆ แล้วตอนนั้นพ่อไม่เป็นไง เลือกไปแล้วก็ร้านไหน
โทรไปหาตัวเองเลย
ไปร้านแรกโทรร้าน ก็เลยรู้ว่า ไม่ได้โทรถึงร้าน คือร้านที่ เขาโทรศัพท์มา โทรแล้วโทรศัพท์ มา
มันไม่ค่อยเป็น เข้าไปแต่ว่าเขาจะไม่ได้โทรมาถึงร้าน
แต่เขาก็ดีนะเขาแนะนำให้ไปแบบว่าตรงนี้จะใกล้กว่า เสร็จหมดแล้วแหละเขาจัดการหมดเขา search เขาอะไรหมด ไม่อย่าเพิ่งเล่นอะไรกับเขาเยอะนะ ให้พี่เล่นให้ดูไม่ดีกว่าเหรอลูก
เดี๋ยวปิดเลยแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแม็กดีกว่า
ไม่ดี
เดี๋ยวถ่ายรูปแม็กหน่อยสิอยากรู้ว่าแม็กอยู่ร้านดนตรี
เอ้ยลบก่อน
แม็กทำหล่นอะไรนะลูกรู้ปะ
อันนี้บ้างอะ ฮะ
บ้าน
เฮ้ย
เดี๋ยวแม็ก